ค่ะกราบขอโอกาสค่ะหลวงตาตรงนี้ที่ย่อมกำลังจะถามหลวงตาพอดีค่ะที่หลวงตาอธิบายเรื่องถอดรูปปรมาณูวิญญาณเจ้าค่ะ คือเข้าใจว่า สุดท้ายแล้วตรงนิพพานนะเจ้าค่ะเป็นสุญญตา แต่ทีนี้มันจะมีคำสอนของฝั่งเซนที่พูดถึงเรื่องนิพพานในรูปของจิตเดิมแท้เจ้าค่ะ อย่างที่เข้าใจว่าจิตเดิมแท้ถ้าถ้ามีจิตมันก็ยังจะมีรู้อยู่เจ้าค่ะ ทีนี้ถ้ายังมีรู้อยู่มันก็จะไม่ใช่สุญญตา ก็เลยอยากจะกราบขอความเมตตาหลวงตาช่วยอธิบายให้กระจ่างเรื่องจิตเดิมแท้กับนิพพานที่เป็นสุญญตาเนี่ยเจ้าค่ะ
ธรรมชาติ รู้เนี่ยมันก็ รู้สัจธรรมความจริงรู้ว่าอะไรเป็นสังขาร แล้วก็ละไม่ไม่ติดไม่ยึดไม่มีตัวตนไปติดไปยึดเรื่อยไปอย่างเงี้ย ตั้งแต่สังขารหยาบที่สุดแหละ หยาบที่สุดสังขารนอกตัวเราทั้งหมดอะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่มาสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายห้าประตูภายนอกเนี่ย อันเนี้ย มันก็มามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายนะเรียกว่า อายตนะภายนอก หรืออารมณ์ภายนอกที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูเนี่ยเป็นสังขารที่มากระทบเนี่ย ก็ไม่มีผู้ยึดถือคือไม่มีผู้ยึดถือทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไอ้ที่มากระทบอายตนะภายนอกแล้วก็ไม่ยึดถือตาหูจมูกลิ้นกาย ประตูภายที่ไปกระทบรับรู้ประตูภายนอกใช่ไหมแล้วก็ไอ้ที่เป็นประตูอ่ะคือมันเป็นทวารที่จะไปเปิดไปรับรู้แล้วก็วิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าดังนั้นการรับรู้ทางตา รับรู้รูปทางตามันจะต้องมีมีวิญญาณขันธ์นะในขันธ์ที่ห้าไป รับรู้สรุปแล้วคือการเห็นรูปแต่ละขณะจิตจะต้องมีรูปมีตา แล้วก็มีวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าแล้วก็มีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขาร ที่เป็น เจตสิกมาประกอบในการรู้ทุกครั้งนี่เรียกว่าสังขารหมดเลยเนี่ยทั้งรูปก็เป็นสังขารตาก็เป็นสังขาร แล้วก็วิญญาณที่รับรู้ก็เป็นสังขาร มันจึงทำให้เกิดการเห็นขึ้นแล้วก็เห็นแล้วก็มีสัญญาเวทนา สัญญาสังขาร ถูกใจไม่ถูกใจเป็นกลางๆถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาเป็นกลางๆก็เป็นอทุกขมสุขเวทนาสังขารก็เป็นสัญญาจำได้หมายรู้ว่าอะไรเป็นอะไรสังขารก็ปรุงคิดคิดปรุงเนี่ยคิดปรุงแต่ง มันก็จะประกอบไปอย่างเงี้ยทุกปัจจุบัน ตอนนี้รวบเลยถ้ารวบเลยก็หกประตูเลยง่ายดีหกประตูหมายถึงว่าการรับรู้ทั้งหกประตูเลยคือ อายตนะภายนอกอายตนะภายในแล้ววิญญาณขันธ์แล้วเจตสิกใช่ไหมสรุปอันเนี้ยจะอธิบายสรุปสั้นเนาะคือ อายตนะภายนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ เนี่ยหกอายตนะภายนอกหกประตู ที่มีกระทบกันในปัจจุบันกับอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยหกประตูเนี่ยแล้วก็วิญญาณขันธ์ทำหน้าที่รับรู้ตามทวารตามรับรู้ทางประตูเนี่ยประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณขันธ์ไปรับรู้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยก็คือต้องมีครบสามอย่างนะอายตนะภายในภายนอกแล้วก็วิญญาณขันธ์จึงจะมีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รสการรู้สัมผัสการรู้อาการทางใจแล้วก็มีเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารอีกสามอีกสามขันธ์เนี่ยคือกระทบแล้วทุกปัจจุบันขณะนี่คือธรรมชาตินะธรรมชาติพุทธเจ้าพระหลังก็ต้องมีเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ประกอบในการรู้ ความรับรู้อันเนี้ย รับรู้ทุกปัจจุบันขณะแล้วก็รู้แล้วไม่ยึด หรือว่ารู้แล้วยึดรู้แล้วยึดก็ละเสียได้ อันเนี้ยไอการที่ รู้แล้วไปยึด รู้แล้วไปยึดรู้ต่างๆอยู่ในใจนะทุกปัจจุบันขณะแล้วไปยึดเข้าไปยึดสังขารก็คือสังขารก็คืออายตนะภายนอกอายตนะภายในแล้วก็วิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกแล้วไปมีผู้ยึดเข้าไปมีผู้ยึดมันก็จะเป็นยึดมันก็จะเป็นเป็นกิเลสเป็นตัณหา เป็นทุกข์เป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอริยสัจสี่ถ้าละได้ก็จะเป็นนิโรธเป็นมรรคคือ ละได้ ละได้ไปยึดแล้วละได้ทันละได้ก็จะหลุดจากไอ้ที่ยึดให้เป็นทุกข์ก็จะเป็นนิโรธเป็นมรรคก็เป็นอริยสัจสี่อย่างนี้เรื่อยไปวิธีการปฏิบัติทั้งหกประตูเลยอธิบายทีเดียวหกประตูเลยเนี่ย ตอนเนี้ย พอไปยึด ยึดปุ๊บพอรับรู้ต่างๆวิธีนี้ใจทุกขณะไปยึดเข้าไปยึดคือคือมีกิเลสตัณหามีอวิชชากิเลสตัณหาไปยึดเป็นตัวเราของเราไปยึดก็เมื่อกี้ที่ที่โยมบอกว่าไปเป็นเจ้าของ ถ้าไม่มีผู้เข้าไม่มีตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าของมันก็ไม่มีความทุกข์การกระทบต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจทุกขณะถ้ามีตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าของอ่ะไปเป็นเจ้าของก็คือเข้าไปเป็นเจ้าของไปเสวยไปยึดมั่นถือมั่นไป take ownership เนี่ยก็คือคำเดียวกันเข้าไปถ้าไม่มีตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าของไม่มีความทุกข์ อ่าตอนนี้ถ้าไม่มีตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าของก็เรียกนิพพานไปเลยไม่ต้องเป็นไม่ต้องไปยึดซะก่อนให้เป็นทุกข์ซะก่อนแล้วรู้เท่าทันแล้วก็เป็นนิโรธมรรคแต่ถ้าไม่ยึดเลยมันก็เป็นนิพพานเรื่อยไปทุกขณะ รู้แล้วไม่มีผู้ไปยึดนะไม่ใช่ว่า เอาตัวเราไปรู้แล้วพยายามทำให้ตัวเราไม่ยึดนะอันนี้มันยึดตัวเราอยู่ อันนี้มันยึดตัวเรามันเป็นทุกข์อยู่ แต่ถ้าการรับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจรู้แก่ใจ รู้แก่ใจว่าไม่ยึดไม่มีไปยึดให้เป็นทุกข์อันเนี้ยไม่รู้ไม่ไม่มีผู้ไปยึดตอนนี้ ไอ้แต่เห็นว่าข้างนอกเนี่ย ห้าประตูภายนอกเนี่ยคือมันนอกตัวเรา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มากระทบนอกประตูตัวเราเนี่ยแล้วก็ไม่ยึดตอนเนี้ยภายในตัวเรามันจะพ้นทุกข์มันต้องมาพ้นทุกข์เกี่ยวกับภายในตัวเราด้วยไอ้ห้าถ้าเราไม่เอาตัวเราตั้งไว้แต่เราไม่ยึดเฉพาะห้าประตูภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ห้าประตูภายนอกมันยังไม่ไม่ได้ยึดไม่ได้สิ้นยึดที่ประตูภายในในร่างกายจิตใจเรามันยังไม่พ้นทุกข์เพราะฉะนั้นประตูที่สำคัญที่สุดคือประตูใจก็คือมันเกี่ยวกับเราโดยเฉพาะเลยคือร่างกายเรามีอาการทางกายมีอาการทางใจเกิดขึ้นมันก็เริ่มมาที่กายแล้วมีอาการทางกายมีอาการทางใจเกิดขึ้นมันก็จะมีอาการที่ถูกใจไม่ถูกใจเป็นการถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนาเนี่ยพอไปรู้เวทนาทางกายอาการทางกายเจ็บปวดเป็นนู่นเป็นนี่ไม่สบายแล้วไปยึดไหมถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์แต่ถ้ายึดมันก็ทุกข์ทุกข์ก็ต้องก็ต้องรู้เท่าทันและละเสียละเสียมันก็จะถ้ายึดมันก็จะเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์สมุทัย รู้เท่าทันละได้ก็จะเป็นนิโรธมรรคแต่ถ้ารู้แล้วไม่ยึดตั้งแต่แรกมันก็เป็นนิพพานเรื่อยไปไม่รู้แล้วไม่มีตัวตนไปยึดไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปรู้แล้วทำให้ตัวเราไม่ยึดอันนี้เท่ากับยึดยึดตัวเราอยู่อันนี้อันนี้เป็นทุกข์อันนี้อธิบายเข้าใจเลยตอนเนี้ย พออาการทางกายเสร็จมันก็เข้ามาละเอียดก็คืออาการทางใจ อาการทางใจอันนี้หลวงตาพูดตั้งแต่ข้างนอกตัวมาถึงร่างกายเราและตอนนี้มาถึงอาการ อาการทางใจอาการทางใจทั้งหมดอาการทางใจที่ถูกรู้ก็คือได้แก่ความรู้สึกที่เป็นเวทนาคือเอ่อ ไอ อาการที่มันถูกใจเช่นโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าอย่างนี้ถูกใจก็เป็นสุขเวทนาอาการไม่โปร่งโล่งเบาสบายไม่ว่างเปล่าก็เป็นทุกขเวทนาแล้วก็อาการที่มันเฉยๆเออมันมันบอกไม่ได้ว่าเป็นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อันนี้เป็นอทุกขมสุขเวทนา เนี่ยถามมีคนไปยึดไหมถ้าไม่มีคนยึดก็ไม่ทุกข์แต่ถ้ายึดก็ต้องละเสียถ้ายึดก็เป็นทุกข์สมุทัยถ้าละได้ก็เป็นนิโรธมรรคแต่ถ้าไม่ยึดตั้งแต่แรกก็เป็นนิพพานเรื่อยไปอ่ะตอนนี้ มันอาการที่เป็นความรู้สึกเป็นเวทนาแล้วก็เป็นความคิดอารมณ์ ความคิดกับอารมณ์อารมณ์ก็คืออาการที่ของทางใจเนี่ยอาการของกายอาการทางใจที่ถูกรู้เนี่ยความจริงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยหกประตูภายนอกอายตนะภายนอกเขาเรียกอารมณ์หมดเลยแต่อารมณ์แล้วเวลามาบวกกับไอ้มาบวกกับชื่อมันเลยมีชื่อที่เปลี่ยนไปเช่นไอ้อารมณ์ที่ถูกรู้ทางตาในปัจจุบันเป็นรูปเขาก็เรียกรูปารมณ์ก็คือเอารูปมาบวกกับอารมณ์ตัดสระอาออกก็เป็นรูปารมณ์เออเออถ้าเป็นเสียงก็เป็นศรัทธาสัทธะบวกกับอารมณ์เนี่ยก็เป็นเสียงเสียงมากระทบก็เลยบวกศรัทธาศรัทธาก็เป็นศรัทธารมณ์ ศรัทธารมณ์ถ้าเป็นกลิ่นก็คันทะคันธาคันธาก็บวกอารมณ์ก็เป็นคันธารมณ์คันทะบวกกับอารมณ์ก็เป็นคันธารมณ์ ละสะละสะบวกกับอารมณ์ก็เป็นละสารมณ์แล้วก็โผฏฐัพพะบวกกับอารมณ์ก็เป็นโผฏฐัพพารมณ์ แล้วก็ธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมที่เป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งที่ถูกรับรู้ได้เนี่ยก็คือเนี่ยอาการทางใจที่เป็นธรรมะก็คืออาการที่ถูกรับรู้ได้เช่นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันก็ถูกรับรู้ได้ก็เป็นธรรมะบวกกับอารมณ์ก็เป็นธรรมอารมณ์คือธรรมะที่ถูกรับรู้ได้ ด้วยด้วยทางประตูใจบวกกับอารมณ์ตอนเนี้ย พอรับรู้แล้วถ้าไปติดยึด มันก็เป็นทุกข์ถ้าติดยึดก็จะเป็นกิเลสตัณหาเป็นทุกข์เป็นทุกข์พอไปติดไปยึดคือไปยึดได้เป็นกิเลสตัณหาไปยึดไม่ได้ความรักใคร่ห่วงใยผูกพันรักความพอใจไม่พอใจมีตัวตนของเราเนี่ยเข้าไป take over เข้าไปเป็น take ownership เข้าไปเป็นเจ้าของเนี่ยก็เรียกว่าติดยึดพอติดยึดปุ๊บกระทบแล้วมีตัวเราก็เป็นเจ้าของในการกระทบก็ติดยึดปุ๊บก็เอ่อก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์สมุทัย พอติดยึดก็เป็นทุกข์สมุทัยแล้วก็รู้เท่าทันก็เป็นนิโรธเป็นมรรคคือไม่ทุกข์แหละแต่ถ้ามันไม่ยึดตั้งแต่แรกก็เป็นนิพพานเรื่อยไปเนี่ย ตอนนี้ อาการเนี่ยอาการทางใจอ่ะ อาการทางใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน คือชื่อมันเยอะมากเลยไม่ต้องไปตามมันหรอกชื่อมันจำไม่หวัดไหวขอให้มันหลวงตาเลยเรียกว่ามันกระดุกกระดิกเมื่อกี้ไงมันกระดุกกระดิกมันยุกยิกได้มันกระเพื่อมมันไหวติงได้ขอให้มันมีอาการอะไรโผล่ขึ้นมาอาการนั้นเนี่ย ไม่ว่าในโลกนี้เขาจะเรียกว่ามันเป็นเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นผ่องใสเป็นเศร้าหมองเป็นดีเป็นชั่วเป็นเกลียดเป็นโกรธเป็นอิจฉาริษยาเป็นรักเป็นชังเป็นพอใจเป็นไม่พอใจคือสรุปเลยเป็นอาการทั้งหมด รวมทั้ง อาการฝ่ายที่เป็นผู้รู้ด้วยอันนั้นอาการที่ถูกรู้นะเรียกว่าธรรมอารมณ์ธรรมอารมณ์เป็นอาการที่ถูกรู้ในปัจจุบันขณะแต่ไอ้จิตเนี่ย จิตก็คือผู้ที่ไปรู้อาการในปัจจุบันขณะและมีเจตสิกผสม เจตสิกก็คือจิตก็คือวิญญาณขันธ์เนี่ยไปรับรู้อาการไปรับรู้อาการอาการนั้นจะถูกใจไม่ถูกใจก็เรียกว่าอาการหมดที่ถูกรู้เรียกว่าเป็นอารมณ์เรียกว่าธรรมอารมณ์แต่จิตก็คือผู้ไปรู้อารมณ์ จิตคือผู้ไปรู้อารมณ์แล้วก็มีเจตสิก แต่พอจิตบวกกับเจตสิกปุ๊บมันเลยกลายเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ของวิญญาณขันธ์ ดวงต่อไปเลยเนี่ยมันก็เลยเพราะฉะนั้นไอ้จิตเจตสิกผู้รู้มันก็จะกลายเป็นธรรมอารมณ์เหมือนกัน หลังจากที่มันไปรู้เขาพอมีเจตสิกปุ๊บมันมีอาการกระดุกกระดิกมันเลยกลายเป็นอาการที่ถูกรู้ของของวิญญาณขันธ์ต่อไป ก็อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการทำงานอย่างเงี้ยตอนเนี้ยคุณจะรู้ ไออาการที่ถูกรู้แม้แต่ไอ้ผู้รู้เนี่ยผู้ดูผู้รู้ผู้เพ่งผู้จ้องผู้เน้นผู้กดผู้บังคับผู้พยายามผู้ดิ้นรนผู้ค้นหาผู้อยากให้เป็นยังไงผู้พยายามไม่อยากให้เป็นยังไงผู้พยายามตั้งตัวเองไว้ผู้พยายามตั้งรู้ไว้ขอให้มีอาการขึ้นมาจากฝ่ายผู้รู้ก็ตามเนี่ยก็ก็รวมรวมเหมาเข่งรวมเป็นสังขารที่ถูกรู้รวมแล้วจิตกับจิตกับธรรมอารมณ์เนี่ยก็เป็นสังขารเป็นสังขารเหมาเข่งรวมเป็นสังขารทุกปัจจุบันขณะคือจิตกับธรรมอารมณ์อารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้จิตเป็นผู้รู้ธรรมอารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้จิตเป็นผู้รู้ก็อย่างเงี้ยมันก็ง่ายดีไม่ต้องไปให้รายละเอียดมากก็คืออาการที่ถูกรู้กับผู้รู้อาการที่ถูกรู้กับผู้รู้ล้วนแต่เหมาเป็นสังขารรวมไปเลยไม่ต้องเรียกมันเป็นธรรมอารมณ์เป็นจิตก็ได้แต่เป็นอาการที่ถูกรู้กับจิตผู้รู้มันก็เหมารวมเข่งเป็นสังขารดับไปด้วยกันไม่มีผู้ยึดถือทั้งอาการที่ถูกรู้และผู้รู้ไม่มีผู้ยึดถือรู้แก่ใจว่าไม่มีผู้ยึดถือทั้ง อาการที่ถูกรู้แล้วก็ไอ้ผู้รู้เพราะอะไรไอ้ผู้รู้มันจะต้องมีเจตสิกมันเองก็จะต้องกลายเป็นอาการที่ถูกรู้ของวิญญาณขันธ์ต่อไปจึงต้องเหมาเข่งให้มันเป็นสังขารไปซะเพราะว่ามันเองไปรู้เขาแป๊บเดียวมันก็เป็น ไอ้เจตสิก เป็นเป็นเวทนาสัญญาสังขารประกอบกับผู้รู้มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทันทีของของวิญญาณขันธ์ต่อไปก็ไม่ต้องไปแบ่งว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกรู้นี่เป็นผู้รู้ก็คือเหมาเข่งอ่ะมันเป็น สิ่งที่ถูกรู้เป็นอารมณ์ผู้รู้เป็นจิตเจตสิกสิ่งที่ถูกรู้เป็นอารมณ์ผู้รู้เป็นจิตเจตสิกแต่จิตเจตสิกมันรู้เขามันเป็นมันเป็นเจตสิกปั๊บมันก็กลายเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ไปเลย ของของวิญญาณขันธ์ต่อไปเรื่อยไปอย่างเงี้ยตลอดชีวิตดับไม่ได้นะอันเนี้ยมันมันเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับของมันเองแต่ไม่มีผู้ยึดถือแต่ถ้าเข้าไปมีผู้ยึดถือจิตเจตสิกมันก็จะเป็นทุกข์สมุทัย ก็รู้เท่าทันละได้ก็จะเป็นนิโรธมรรครู้เท่าทันละไม่ได้ก็เป็นทุกข์สมุทัยต่อต่อกันไปเป็นขณะจิตต่อต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยแต่ถ้ารู้เท่าทันละได้ก็จะเป็น ก็จะเป็นเอนิโรธมรรคเรื่อยไปแต่ถ้ารู้แล้วไม่ติดไม่ยึดไม่มีผู้ไปติดไม่ยึดแต่แรกก็จะเป็นนิพพานเรื่อยไป ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นอริยสัจสี่อีกเพราะอริยสัจสี่เนี่ยเป็นกิริยาจิต เป็นกิริยาจิตทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยที่หลวงปู่มั่นไว้โตพระแม่ครูอาจารย์ใหญ่ว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคจะเป็นกิริยาจิตมรรคแปดจะเป็นกิริยาจิต แต่ถ้านิพพานแล้วไม่เป็นทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วไม่เป็นมรรคแปดมันพ้นอกิริยาจิตไปแต่มันคือนิพพานชั่วคราวหรือนิพพานถาวร เนี่ย นิพพานชั่วคราวหรือนิพพานถาวร ถ้านิพพานชั่วคราวก็คือคุณไม่ยึดเป็นขณะจิตขณะจิตแต่เดี๋ยวขณะจิตต่อมาอาจจะยึดคุณก็ตอนนั้นนิพพานขณะจิตนั้นก็หายไปกลายเป็นทุกข์สมุทัยกูก็ต้องรู้เท่าทันแล้วเป็นนิโรธมรรคแต่ต่อมาอีกคุณไม่ยึดอีกก็หลายขณะจิตต่อกันก็เป็นนิพพาน ทุกขณะจิตต่อกันไปจนกว่าจะนิพพานถาวร เนี่ยนี่คือเราก็เรียงให้ ตอนเนี้ย ที่เธอบอกว่าถึงขั้นปรมาณูถอดรูปปรมาณูจิตวิญญาณเนี่ยถอดรูปปรมาณูก็คือก็คือปรมาณูของสังขารนี่แน่ สังขารนี่แน่ที่เหมาเข่งรวมไปเลยเนี่ยทั้งไอ้อาการที่ถูกรู้กับผู้รู้อาการที่ถูกรู้กับไอ้ผู้รู้จิตคือจิตเจตสิกเนี่ยพอเป็นเป็นจิตเจตสิกมันก็เป็นอาการที่ถูกรู้สรุปแล้วขอให้ ง่ายๆวิธีปฏิบัติง่ายๆคือ ไอ้ที่อธิบายมาทั้งหมดเพื่อให้เข้าใจ concept แต่เวลาภาคปฏิบัติจริงๆอ่ะ เราไม่ได้ ไม่ต้องมาอธิบายให้ตัวเราเองอ่ะฟังเข้าใจแบบนี้หรอกเราอธิบายพวกท่านฟังเพื่อให้เข้าใจ concept ของไอ้ของหลักธรรม แต่เวลาเราปฏิบัติจริงๆของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่ในใจเราเนี่ยที่มันกระดุกกระดิกได้ยุกยิกได้เคลื่อนไหวได้กระเพื่อมได้ปรุงแต่งได้เราไม่เรียกว่ามันคืออะไรเลยไม่ต้องเรียกว่ามันเป็นนี่เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้นี่เป็นจิตเจตสิกที่ที่เป็นผู้รู้นี่มันเรียกว่าอาการนั้นนี่เรียกว่าอันนี้นี่เรียกว่านั้นเรียกว่าอันนี้ไม่ต้องเรียกชื่อเลยขอให้มันกระดุกดิกกระดุกดิกได้ยิกได้กระเพื่อมได้ไหวติงได้อะไรได้มัน รู้แก่ใจว่ามีผู้ไปไปเป็นเจ้าของมันไหม ไปเข้าไปไปไปเสวยมันไหมเข้าไปยึดถือมันไหมถ้าคุณเข้าไปเสวยมันไปยึดถือมันคุณก็ต้องเห็นว่าไอ้ผู้ไปเสวยมันนะผู้ไปยึดถือนะมันเนี่ย มันก็เป็นสังขาร วิธีง่ายๆคือ คุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะเข้าไปยึดถือ นี่วิธีง่ายๆนะเนี่ยในภาคปฏิบัติของเราเลยคือ เราอธิบายเพื่อให้พวกท่านเข้าใจ concept แต่เวลาพอภาคปฏิบัติคุณเข้าใจ concept แล้วเนี่ยถึงเวลาจริงๆในประจำวันเนี่ยคือสังขารทั้งมวลเนี่ยไม่มีผู้ยึดถือยึดมั่นถือมั่นแค่นี้จบ แล้วไม่ไม่ยึดมั่นสังขารทั้งมวลแล้วไม่โหยหาวิสังขาร แค่นี้จบ คือ ถ้าในทุกปัจจุบันเนี่ยสังขารทุกปัจจุบันไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องไปคอยดูแล้วก็ไม่ยึดไปคอยดูสังขารไม่ยึดคอยดูแล้วก็ไม่ยึดอย่างนี้อย่างนี้คุณเหนื่อยตายแล้วคุณก็ยังยึดอยู่คุณคือคุณยึดอยากให้ไม่ยึด ยึดเพื่อยึดความอยากให้ไม่ยึดคุณก็เหนื่อยมากเลยและเครียดมากปฏิบัติความอยากให้ไม่ยึดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ยึดสังขารแต่คุณก็โหยหาวิสังขารคุณก็พยายามไม่ยึดสังขารเพื่อจะไปเป็นวิสังขารแล้วคุณก็ไปดูว่าถึงวิสังขารหรือยังเราไปเป็นวิสังขารหรือยังแล้วต้องไปดูอีกว่าเรายึดวิสังขารหรือเปล่า อย่างนี้มันเหนื่อยตายปวดหัวมากเลยเราไม่ไม่สนใจอย่างเงี้ยคือมันสังขารแล้วก็คือกระดุรู้มันไปแล้วก็ไม่มีผู้ไปเสวยมันแล้วก็ดูว่าไอ้ผู้ที่ไปโหยหา นิพพานที่เป็นวิสังขารเนี่ยมันก็เป็นสังขารเราเบาเข่งรวมบทคือไอ้ผู้ที่ไปยึดได้ มันก็ต้องเป็นสังขารก็เหมาเข่งไปว่าอันไหนก็ตามถ้ามันเป็นสังขารก็ไม่มีผู้ยึดอย่าว่าแต่สังขารไม่มีผู้ยึดเลยวิสังขารยังไม่มีผู้ยึดเลย นิพพานยังไม่มีผู้ยึดนับภาษาอะไรกับสังขารเพราะฉะนั้นเมื่อเหมาเข่งทุกอย่างเป็นสังขารซะแล้วมันจะไป เอาสังขารไปยึดนิพพานยึดวิสังขารก็ช่างมันแต่เห็นว่ามันเป็นสังขารก็ไม่มีใครไปยึดสังขารที่ไปไปยึดวิสังขาร และแม้แต่ สังขารวิสังขารเนี่ยที่กลัวว่าเดี๋ยวจะมีสังขารไปหลงวิถือนิพพานที่เป็นวิสังขาร ก็ไม่ต้องกลัวเพราะที่มันกระดุกกระดิกได้มันไปยึดได้มันต้องกระดุกกระดิกได้ถ้ามันกระดุกกระดิกไม่ได้มัน ก็ไม่มีอะไรที่จะไปยึดได้ มันจะไปยึดวิสังขารหรือไปยึดสังขารไอ้ผู้ที่จะไปยึดสังขารมันก็ต้องกระดุกกระดิกได้มันก็เหมาเข่งรวมเป็นสังขารไปไอ้ผู้ที่ไปยึดวิสังขารหรือไปยึดนิพพานอยากได้นิพพานในอนาคตมันก็เป็นสังขารว่ามาสังขารก็เหมาเข่งว่ามันสังขารมันกระดุกกระดิกได้ยุกยิกได้มันปล่อยมันเกิดเองดับเองไม่มีใครไปเสวยมัน ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยไปอยากได้นิพพานอยากได้วิสังขารอยากได้นิพพานในอนาคตไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะว่าแค่คิดถึงนิพพานมันก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกได้แล้วแค่มันคิดถึงนิพพานขึ้นมาในใจมันก็เป็นสิ่งที่กระดุกกระดิกได้หรือว่ามันกลัวว่ามันจะไปยึดนิพพานมันก็กระดุกกระดิกได้หรือมันยึดจริงๆยึดนิพพานคอยเช็คคอยตรวจสอบคอยดูจิตตัวเองว่านิพพานหรือยังนิพพานหรือยังถ้ามันเป็นแบบกิริยาแบบนี้มันก็กระดุกกระดิกได้ยุกยิกได้กระเพื่อมได้ไหวติงได้เกิดดับได้เราเหมาเข่งรวมมันเป็นสังขารทุกปัจจุบันไม่ยึดมั่นถือมั่น ตอนนี้ไอ้ส่วนนิพพานวิสังขารมันจึงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าถ้าพูดถึงคิดถึงมันก็คือสังขาร มันเป็นของมันจึงนิพพานมันจึงเป็นของมันเองเมื่อสิ้นยึดมั่นถือมั่นมันจึงไม่ต้อง พูดถึงว่านิพพานคืออะไรเพราะเมื่อมันสิ้นยึดมั่นถือมั่นมันเป็นนิพพานของมันเอง นี่คือภาคปฏิบัติที่เราปฏิบัติ เพราะ ไม่ว่ามันจะกระดุกกระดิกตั้งแต่หยาบปานกลางละเอียดจนถึงละเอียดละเอียดละเอียดจนถึงสังขารที่ละเอียดจนถึงขั้นปรมาณูเลย มัน มีขึ้นมานิดหนึ่งน้อยหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่มีผู้เสวยไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ มันมีผู้เสวยมีผู้ยึดมั่นถือมั่น เราก็เห็นแก่เห็นด้วยเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่า มันไม่มีผู้เสวย ไอ้ผู้ที่ไปเสวยอ่ะมันก็เป็นสังขารที่ต้องเกิดดับเหมือนกัน แม้แต่ ผู้พยายามให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ผู้พยายามให้สิ้นผู้เสวย ผู้พยายามมันเกิดขึ้นมาเสี้ยววินาทีเดียวมันก็เป็นสังขารไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นสังขารนี้ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็น โดยบริสุทธิ์ที่แท้จริงเลย ไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้ไปอะไรอะไรกับมันเลย สังขารทั้งมวลจะเป็นยังไงก็คือเป็นไปอย่างที่มันเป็นเป็นไปอย่างไรก็เป็นไปอย่างที่มันเป็นไม่มีต้องเราต้องไปทำให้มันเป็นไปอย่างที่มันเป็นแต่มันเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองมันเกิดขึ้นมาอย่างไรมันก็ดับไปของมันเองมันเกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยมีเหตุปัจจัยให้เกิดเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วหมดเหตุปัจจัยมันก็ดับไปของมันเองไม่เกี่ยวกับเราเลยไม่เกี่ยวกับเราเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งแต่ถ้ามันมีเราเข้าไปเกี่ยวแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งเรานั้นเองก็เป็นสังขารปรุงแต่ง เพราะฉะนั้น มีความเป็นอยู่ทุกปัจจุบันได้ความรู้แจ้ง จากใจจริงๆจากธรรมชาติที่รู้แจ้งจริงๆซึ่ง ธรรมชาตินี้ ไม่รู้รู้มาจากไหนมันไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีแหล่งกำเนิดของรู้ มันเป็นความรู้ของธรรมชาติที่ไม่มีเจ้าของ รู้ความจริงอย่างที่หลวงตาพูดทั้งหมดแล้วเอามาบอกความจริงกับพวกท่านได้แต่มันเป็นความรู้ของธรรมชาติเหมือนกัน เราก็เชื่อมั่นว่าความรู้นี้ก็เป็นความรู้เดียวกับพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ก็รู้แจ้งความจริงแบบนี้เรียกว่า อยู่กับรู้พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายจึงบอกว่าถามถามท่านแล้วก็บอกว่าอยู่กับรู้อยู่กับรู้อยู่กับรู้ถามใครก็อยู่กับรู้ก็คือรู้ความจริงเช่นนี้ รู้ความจริงอะไรว่ารู้ว่าความจริงว่าสิ้นผู้เสวยแล้วสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้ว สิ้นผู้กินอาการแล้ว สิ้นผู้เป็นเจ้าของแล้ว นิพพานแล้วกิจที่ต้องทำจบแล้ว ภพอาจารย์อยู่จบแล้วภพชาติใหม่ภพชาติหน้าใหม่ไม่มีอีกแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วอันนี้ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็พูดตรงกันแบบนี้ ก็คือเป็นความรู้เดียวกันแต่ไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้ แต่เป็นความรู้ เดียวกันแบบเดียวกันเสมอกันเหมือนกัน กับพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกไม่ได้แตกต่างกัน อ๋อเคลียร์ไหม
เจ้าค่ะกระจ่างเลยเจ้าค่ะ จริงๆแล้วถอดรูปปรมาณูวิญญาณก็คือพบผู้รู้ข้ามผู้รู้เพราะว่ารู้ว่าทุกอย่างก็เป็นสังขารตัวผู้รู้เองส่วนที่ขยับแม้น้อยนิดเป็นปรมาณูก็ยังเป็นสังขารเจ้าค่ะ เมื่อสิ้นผู้เสวยสิ้นความยึดมั่นถือมั่นก็คือสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานก็คือนิพพานเจ้าค่ะ
นิพพานยังไม่มีผู้ยึดถือเลย
เจ้าค่ะ
ก็รู้ว่านิพพานแล้วแต่ผู้เป็นเจ้าของนิพพานไม่มีเนี่ยอยู่กับรู้คือ รู้แม้จะกระทั่ง นิพพานเลยว่านิพพานก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มีผู้ยึดถือคือความไม่มีอะไรปรากฏไม่มีผู้ยึดถือไม่มีเจ้าของ
เจ้าค่ะ
ความไม่มีเจ้าของ มันรู้แจ้งถึงนิพพานเลย
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะต้องละเอียดถึงที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความรู้เนี่ยที่สอนเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนได้ แต่ไอ้ปัญญาที่จะรู้แจ้งตามความเป็นจริงเนี่ยที่ท่านพระองค์สอนเนี่ยต้องปัญญาเจ้าตัว เพราะพระองค์ช่วยไม่ได้ตรงนี้ พระองค์ไม่สามารถเสกเป่าให้นิพพาน แต่พระองค์สอนได้บอกได้ แต่ปัญญาที่จะรู้แจ้งตามเนี่ย ต้องเป็นปัญญาเจ้าตัว